โอ้โหพี่น้องดูมะนาวฮะ ลูกใหญ่ๆน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ย ปลูกใส่ กระถางเล็กๆยังได้กินฮะเนี่ย ดูฮะ หลายคนบอกไม่มีพื้นที่ฮะ แต่ที่นี่ มีพื้นที่เยอะแต่ว่าปลูกใส่กระถางก็ยังได้กินฮะ เนี่ยลูกงามๆเลย สวัสดีครับ เช้าเช้าก็ จิบกาแฟชมสวนกันไปเรื่อยฮะน้าเล็ก เป็น หัวหน้าแฟลตหก คอยดูแลความเรียบร้อย บางส่วน นะ มี น้องๆในแฟลตนะ เนี่ยมา ช่วยกันดูแลปลูกต้นไม้ปลูกอะไรบ้างเนี่ย นะ ไม้ผลกินได้นะก็ปลูกแบ่งกันกินไป บางคน ปลูกไว้กินเองนะมีพื้นที่น้อยๆนะก็มาขอเจียด แค่วางกระถาง ก็พอได้กิน แหม่ยุงนี่เยอะจัง เนี่ย ปลูกใส่กระถางแบบนี้ เนี่ยแล้ว หน้าแล้งผ่านมาก็มีวิธีการให้น้ำแบบใส่ขวดนี่แหละ อาศัยแบบวิธีน้ำหยด แล้วแต่หลายคนจะ ถนัดว่างั้นเถอะ ตอนแรกน้าเล็กเห็นมันเริ่มติดดอกติดอย่างเงี้ยเนี่ย ก็เลยเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยได้รดนะ ก็เลยแนะนำว่า ทำยังไงก็ได้ ให้ควรให้น้ำตลอดเพราะว่า มะนาวมัน เริ่มติดดอกติดผลแล้ว แต่ไม่คิดว่า จะรอดนะ คิดว่าอย่างน้อยก็ติดลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ น้องเข้ามา ใช้วิธีการให้น้ำแบบนี้ ลูกกลับติดเยอะแล้วก็โตขึ้นด้วยนะได้กินจริงนะฮะนี่ เห็นไหม คือหลายคนไม่มีพื้นที่ไม่มี เวลาที่จะดูแล แต่ว่าอยากจะปลูกไม้ไว้กินนะ หรือบางคน ขอฝากไว้ที่นี่ก่อนนะจะเอา กลับไปอยู่บ้านข้างนอก ก็ต้อง มีวิธีดูแลเหมือนกันนะ เนี่ยก็ใส่ แบบน้ำหยดนี่แหละน้ำตักน้ำใส่ขวดมา หยดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวัน แล้วตรงนี้โชคดีก็คือเนี่ย น้ำจากข้างบนเนี่ย มันหยดลงมาตรงจุดนี้พอดี นะ ก็ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นไปด้วยนะ ช่วยเรื่องน้ำหยดไปด้วย เห็นไหมฮะเนี่ย แค่นี้ก็พอได้กินนะ เนี่ย ลูกใหญ่ๆเลย นู่น ออกคู่ก็ยังใหญ่นู่น โอ้โห นี่แหละ บางที คนเรา ไม่ได้อะไรมากมาย มีความสุข แค่เห็นก็มีความสุขแล้ว ไม่จำเป็นต้องได้กินนะ บางทีพอมีลูกมาเออเด็ดแบ่งคนอื่นไปด้วยมันมีความสุขนะมีความสุขที่หนึ่งฝีมือผลงานของตัวเอง สองได้แบ่งปัน นะ เนี่ย เห็นแล้วยัง มีความภูมิใจนะ ว่าเออ เราคนหนึ่งละที่สามารถ ปลูกต้นไม้แล้ว ได้ผลด้วยนะ ต้นมะนาวต้นนี้ราคาอาจจะ ไม่กี่บาทนะ แต่ว่า คุณค่าของมันเนี่ย บอกไม่ได้เลย infinity เลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะฮะ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของ คนที่รักต้นไม้คนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยจะรู้ดีนะ แบ่งปันคนอื่นโดยไม่ต้องคิดตังค์เขาได้แต่ว่า ต้องให้ด้วยใจ คนรับต้องรับด้วยใจเหมือนกัน คนรับ อยากจะรับจริงๆหรือว่า ดีใจภูมิใจกับเราด้วยจริงๆมันถึงจะ แบบว่า สมดุลกันว่างั้นเถอะนะเราก็ให้อย่างมีความสุขเขาก็รับอย่างมีความสุข แต่ถ้าเกิดว่าเราไปบังคับให้เนี่ย ยังไงมันก็ ไม่สบายใจหรือ เขามาขอเราโดยที่เราไม่เต็มใจที่จะให้ หรือ ขอซื้อเราโดยที่เราไม่เต็มใจจะขาย มันก็ เหมือนกันนะ นี่แหละปลูกต้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็นมะนาวเป็นอะไรก็ได้ เป็นขิงเป็นข่าเป็น ตะไคร้เนี่ย อะไรก็ตามที่เราปลูกด้วย มือตัวเองนะกระพงกระเพราอย่างเงี้ยนะผักสวนครัว กล้วยอย่างเงี้ยนะ หรือว่า ผักต่างๆนะ ตำลงตำลึงเนี่ยเราปลูกเอง เรามีความสุข นะเรากินกินอย่างภาคภูมิใจว่ากันเถอะกินอย่างมีความสุข ทำกับข้าวอะไรก็อร่อยอร่อยนะ ก็เช้านี้ จิบกาแฟ คุยกันเพลินๆนะมาดูมะนาว แค่ปลูกในกระถางเล็กๆนะ ก็มีวิธีการให้น้ำแบบน้ำหยดนะก็สามารถที่จะ เก็บกินได้เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าไม่มีพื้นที่มีพื้นที่น้อยเนี่ย ก็สามารถที่จะ ปลูกไม้ได้หลายๆอย่าง แล้วก็ได้ผลเหมือนกัน เพียงแต่เราต้อง ขยันนิดหนึ่งแค่นั้นเอง อ่ะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ